เพราะว่าพี่รูดบัตรเครดิตไปล้านหนึ่ง
อันนี้นิสัยไม่ดีตอนนั้น
ตอนเด็กๆนิสัยไม่ดียังไงบ้าง
ใช้ตังค์เก่งตอนนี้ก็เก่งนะแต่ว่าเมื่อก่อนไม่ได้หาไงมันก็นิสัยไม่ดีไง
ไอ้ที่ว่ารูดไปหนึ่งล้านพี่เบียร์จ่ายอะไร
ตอนนั้นอยู่ญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็เฮ้ยแม่งยี่สิบปีเนี่ยร้านสมัยก่อนแม่งต้องเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเปรียบทุกวันนี้ก็เป็นสิบล้านได้สิบอืม
น่าจะมีน่าจะมีไปเรียนเทอมเดือนแรกตกใจอะอยู่ญี่ปุ่นแล้วแม่งแบบของแม่งอลังการอะ
แฟชั่นแฟชั่นอืม
แฟชั่นกางเกงยีนแม่งคือแบบแม่งฮิตรีวายแบบรุ่นนู้นรุ่นนี้อะไรเงี้ยก็ซื้อแบบเกงตัวสามหมื่นอะมันก็แบบรูดรูดรูดก็การ์ดแม่งไม่เต็มที
อืม อืม อืม
แล้วเราเราแม่งไม่รู้ด้วยว่าการ์ดแม่งแม่งเต็มเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะเออเออพ่อรวยไง
วงเงินวงเงินจำกัดเท่าไหร่เออ เออ
พอมันเต็มเสร็จปุ๊บ ชิบหายการ์ดแม่งเต็ม
เออยอดที่ต้องจ่าย
โทรโทรมา
อืม
มึงรูดอะไรไปบ้าง
อืม
แล้วส่งแฟกซ์มา แจ้งมาค่าอะไรบ้างแม่งเต็มมามันสามสิบรายการได้ตอนนั้นไปกับเมียนะ
อืม อืม
แต่เมียไม่ได้รูดเลยนะกูรูดคนเดียวเลยนะ ก็เขาแจงให้พ่อพ่อเขาแบบด่ากางเกงเหี้ยเหรอมึงตัวสี่หมื่นกล้าใช้ตังค์มากกูตายตายตายหักบัตรทิ้งเดี๋ยวนี้
เออ อืม จบเลย
ก็จบเลยเดือนแรกจบเลย